สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาสักพักก็คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ไปเกรียนคนไปเยอะนะครับวันนี้ผมจะลองมาเล่นเป็นผู้เล่นธรรมดาดูบ้างนะครับก็ผมเห็นบางคอมเมนต์นะแบบบอกพี่มึงโรคจิตปะเนี่ยมึงชอบแกล้งคนอื่นโอ้โหคนทุกคนดูยังมีความสุขอะแล้วลองคิดดูได้แกล้งเพื่อนตัวเองหรือแกล้งคนอื่นอะเราจะมีความสุขขนาดไหนโอ้โหขนาดคนดูยังชอบโอ้ทำไมผมจะไม่ชอบนะครับก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ไออ้วนครับของตามมาไม่มีนะครับแต่ว่าจะมีเป็นของ on เวลากับแชร์กลุ่มนะครับก็ใครที่ on เวลานะครับก็จะได้รับทั้งหมดอะไรเนี่ย on เวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งหมื่น จี ซี ถ้า on สี่ชั่วโมงเนี่ยได้กล่อง roleplay ไปสุ่มเพื่อไปเล่น roleplay เลยนะครับถือว่าคุ้มนะเพราะเรา on ทุกวันได้ตัวลุงตู่ด้วยโอ้โหโคตร god นี่แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่แชร์กลุ่มนะครับแชร์ห้ากลุ่มได้กล่องพร้อมยิงหนึ่งร้อยกล่องนะครับก็ใครอยากได้ของฟรีๆก็ไป on เวลากับไปแชร์ได้นะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเนียเป็นผู้เล่นธรรมดามาดูดิผมจะไหวหรือเปล่าวะอืมไม่สบายก็ยังไม่หายดีแต่ว่าผมกลัวคนดูจะเหงาโอ้โห
เหี้ยเฮ้ยเจมันออกดิ
แล้วช่วงนี้แบบ
จะไป
ช่องหลักก็ไม่ได้ลงช่องสำรองก็
ไอ้ไอ้ตูดเอาเอาขึ้นมาดิ
ป่วยโอ้โห
เจ๊อยากเล่นนะตองนั้น
เจ๊แตกแตกแตกโอ้แม่งมาแม่งมาชุดใหญ่ว่ะเพื่อน
ต้องขยันซะหน่อยเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีตังค์หาหมอด้วย เซตที่ผมเล่นก็คือเซตห้าสิบนะครับก็
แม่งมาชุดใหญ่ ชุดใหญ่มาชุดใหญ่มา
ห้าสิบก็โหดแล้วผมบอกเลยแต่ว่าถ้าเป็นสามร้อย damage มันจะเพิ่มมายี่สิบนะครับเดี๋ยวจะได้เป็น
เจอชุดใหญ่ก็ว่า มาเต็มเลยสัตว์ทีนี้
ห้าสิบก่อน
ตัวเฮียอะไรมาวะน่ะ
มาดูว่าห้าสิบโหดหรือเปล่า
ไปหาตัวละครอะไรวะ
เฮียโอ้โห
อึดปะวะโคตรอึดเลยไม่ใช่เหรอ
เฮีย เขาบอกตัวนี้อึดเหรอเฮ้ยมีคนอยากตี้กับผมได้เลยเพี้ยน
ตัวละครตั้งหมื่นหนึ่ง
อยากตี้ผมให้ตี้ปะ
แจกของให้เลยพี่แจกของ
เราไปเล่นโก
เออแจกของให้ดิ
ใครมีเอผมเนี่ยละโอ้โอ้ปืนอะไรครับเนี่ย มาดิมาดิไอ้สตอมโอ้โห
รุ่นใหญ่มาด้วย
ใครครับเนี่ยมาดิโบใหญ่เกียร์บ้าน
ไปเลยจ้า
แม่งหนี มันหนีโอ้โห เฮียปืนไม่ตรงด้วย เนี่ยหัวสองเมตรหัวสองเมตร
ที่ไหนที่ไหนที่ผมเพิ่งมาเล่น
แม่งโบใหญ่เกียร์บ้านใส่ผม
โอ้โหพี่ตองกูล่วง
โบใหญ่เกียร์บ้านโอ้โหปืนมันเหมือนจะไม่ตรงนะครับต้อง quick scope เอา เนี่ย โอ้โหตัวลุงตู่ด้วยเฮียหิวของไอ้นี่หิวของผม
ไหนมึงอยู่ไหน
นี่ไงหัวไปดิ
โอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนบอกได้คำเดียวยิงไม่เข้าเลยแต่แปดห้าแปดสามมันไหนสกบอ่ะ
มาดิครับ
เออไม่
เฮ้อ
ยังอึดเลยเฮีย
เป็นไรเข้าอยู่
แม่งร้องผมยังอึด
ตัวละครมันต้องหมื่นหนึ่งนะพี่
เฮ้ยใช่หรอ
จัดประหลัดบอก
ไม่ไม่อึดดอก
เฮีย ตัวละครเติมหมื่นนะเปล่าวะ
โอ้โห
เฮียพี่แม่งให้ของโคตรโหด
ไหนต้องลุมไหนต้องลุมไหนต้องลุมไอ้สัตว์
เฮ้ย นี่ผมเล่นเซตห้าสิบผมดูเป็นเทพเลยอะ
ตู่มันขึ้นเจ็ด
เฮียตัวละครผมแม่ง
ทดสอบระบางและลั่น
of God of Year แต่ไม่มีใครสู้ตัวละครลุงตู่ได้หรอกครับ
มึงหาที่ที่ว่าไม่ช่วยได้ดี
ที่มาที่มาผมเพิ่งมาเนี่ย
ผมบอกเลย
โอ้เพิ่งมาเล่น
ลุงตู่มัน of God สุดแล้ว
มึงดูยศกูนี่เลยกูต่อยหน้าแหกเลย
มามาผมหาที่เนียก่อนใครไม่เนียผมเนียละ ก็ผมยังไม่สบายอ่ะผมอยู่บ้านเฉยๆก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าป่วยกันนะ
เอ้ยตัวฮาเดสไอ้สัตว์เหี้ยยังพี่ปี
มา ทุกคนก็อย่าป่วยนะครับผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยฮาเดสอะไรเนี่ย
ถ้าทุกคนป่วย ทุกคนจะไม่มีความสุขหรอกสุขภาพแข็งแรงนั้นดีที่สุดนะครับผมบอกเลย มาดิไอเวนนรก
ผมมาสู้ได้อะ
วู้ ใครไม่เนี่ยผมเนี่ยละ โอ้มาดิจ้า กูเกลียดเวลาผมเกลียดตัวเองเวลาผมทำเสียงนั้นมากเลยอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้โตไปช่วยเพื่อนดิ
ใครไม่เนี่ยผมเนี่ยละเฮียผมผมผมไม่ค่อยชอบเสียงตัว
เนี่ย ช่วยเพื่อนดิ
อยู่ไหนอ่ะ
เองเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมว่าคนดู
ดูดิ
ตัวฮาเดสนะพี่ตรงไหนอ่ะ
น่าจะชอบเพราะเสียงมันดูกวนส้นตีนกวนส้นตีน
กลัวอะไร
เนาะ ใครคิดแบบผมปะ ผมว่าทุกคนต้องคิดแบบผมอะ
ฮาเดสก็ตายได้เหมือนกันอะ
เฮียนี่มันเสียงกวนส้นตีนเหลือเกินหน้าตีนทุบปากโอ้ยไม่ใช่โอ้หน้าหน้าจุ๊บปาก
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเซต
โอ้ มาใครไม่เนี่ย เฮ้ยมึงยิงเพื่อนกูเหรอมา ตั้งมันเกอร์ไม่เดี๋ยวกูทุบนี่ไงหันสะบัดโอ้โห ใครมันจะไปไหวอะเจอสาวน้อย of God of Year ไปดิ
ข้างล่างมันจะเกิดปัญหา
ชื่อสาวน้อยเล่นตัวละครซัมแมนเลยกู แต่แต่แม็กอู้อู้ลุงตู่ลุงตู่แอบแซบบอ ฮะแอบแซบบอ
รับเต้เดี๋ยวรับเต้เดี๋ยวกันแล้วนะ
มาดิ
รับเต้รับเต้นะ
เฮีย เหมือนเซิร์ฟนี้มันเป็นแนวแบบ
ผมเพิ่งมาเล่นเนี่ย
เออเต้เดือนเต้เดือน
ครับ
ลุมกำลังลุมกำลัง
no scope ไม่ค่อยตรงนะครับดู
แล้วผมไม่มีเซตเล่นหนังบางๆอ่ะ
เห็นปะ no scope กระสุนไม่ค่อยตรงนะครับไม่ต้องด่ากูว่า
เข้าหัวเดส
กูไม่แม่นนะครับเพราะมัน no scope ไม่ตรง
จะตายหานะ
อุ้ยเฮียกระสุนหมดผมกระสุนหมดคนดู
ครูหรือเปล่า
เฮียผมไปหากระสุนก่อน
โอ้โหตัวยังถึกอ่ะ
เป็นไงอะสั่นสะท้าน เจอตัวละคร of God of Year กูไป
เหี้ยอยู่มาเจอ มองไม่เห็นเหี้ยเลย
ถือกระสุนก่อนกระสุนเมิร์ด มาผมกดกระสุนก่อนนะครับเนื่องจาก
เอ้ยตัวสิบจัดไอ้เหี้ย
กระสุนผมหมดหุยทุกคนแม่งบอกตัวละครผมอึดอะ ธรรมดาครับ
มืดเลย
ปกติตัวละครอึดอย่างเดียวไม่ได้
เต้มันเอาล้านสิบโผล่ขึ้นมาเว้ย
คนเล่นมันเก่งด้วยจริง มาดิปุ๊บปุ๊บเจอภูมิจุกไอ้ลุง
เอาเหี้ยมันลากของกูก่อนเลย
เฮ้ยฟักมันฟัก
เจอภูมิจุกดิลุง มาดิ มาดิครับแตกไม่ดีครับแตกไม่ดีครับ พูดจาไม่เข้าท่าระวังหน้าไม่เข้าที่โอ้โหจุก
โอ้โคตรอึดอะพี่
โอ้ เป็นไงโดยภูมิเบิ้ลหัวไปหัวทิม
เฮ้ยมันถือเกินมันไม่เล่นเซตอะไรอ่ะ
มันถึกเกิน
มันไม่ได้เซตอะไรวะผมยิงมันไม่เข้า
<laughs> เฮียสั่นสะท้านก็เป็นแถบ
ไอ้ซองหัวสองเม็ดมันแตกไอ้เหี้ย
เฮียมันจะไปเอากูลงได้ไง
เล่นแปดห้าเอ
คนที่จะเอากูลงก็คงมีแต่ผงชูรส
เล่น
มันถึกจังวะ
ทำไมอ่ะเพราะผงชูรสทำให้ผมร่วง
เออไม่รู้เลย เอ้ยใครมีซองแดงซองซองสี่สิบเล่นมั้งวะ
<laughs> แน่นอน เล่นแม่งแต่มุกเดิมอ่ะหัวควย
มีกันลิงอ่ะและซองลูฟี่ครับ
ปุ้ง ปุ้ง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  คนดูไม่อ้วกกูอ้วกละไม่ค่อยสบายนะแต่เสือกทำให้มันน่าอ้วก
มีกันลิงดาเมจหก ผมแลกลูฟี่ครับ เดี๋ยวจะแลกวะ
เป็นไงอ่ะ
ไอตัวเนี่ยตัวเนี่ยก็มาช่วยเหมือนกัน
ถึงผมป่วยแต่ผมไม่อ่อนลงนะครับฝีมือผมไม่ได้อ่อนลงนะ
กันลิงดาเมจหกสิบหาแลก ซองลูฟี่ครับ
ผมว่าต้องมีคนเกลียดปากกูบ้างอ่ะแบบเฮียภูมิมึงปากแซ่บหอปากแซ่บหออืมต้องเอาส้นเท้าทุบปากอืมไม่ใช่นะครับต้องเอาปากปากจุ๊บปากมาดิมาดิ
เวลากูก็จะหมดแล้วไอ้เหี้ย เออร้านเกม เออ มันของตัวเองได้เหี้ย
มาดิโอ้โหเฮียเกิดแพ้เปล่า
เฮ้ย ไอ้ที่มันไม่โคตรอืดอ่ะ
แม่งโคตรอึด
ไอ้ที่กลัวปืนยิงเจ้าจอสองฮอตสองเม็ดเข้าไม่ถึงคอ
ปืนยังอ่อนไปหรือเปล่า มันบอกว่าเอาปืนเอาปืนจ่อหัวผมเลยนะ เกินไปหรือเปล่าวะ มันไม่ดีนะปืนเจาะหัวคนเนี่ย
มันถึงเกิน
ยัดเลยยัดเลย
ยัดหรอยัดหรอยัดหรอยัดก็แตกไปดิยัดหรอ
ยัดเลยยัดเลย
เนี่ยคนชอบยัดหรอ
โอ้มือไวปืนอะไรอ่ะ
นี่นี่หัวหัวหัวเยอะแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่ง เอียงคอยิงเอียงคอยิง
สวัสดีครับผม
เอ้า
แม่งไม่มีใครเอากูลง
เป็นเอเลี่ยน
คนที่เอากูลงบอกแล้วมีแค่ผงชูรส
ไม่ไหวว่ะพี่ เจอแบบเนี้ย
อย่าท้อกันไปเลยไม่ต้องร้อง เดี๋ยวน้ำวิ่งก่อน เอา จี ซี ไม่มี อ๋อดอลลาร์ผมไม่มีนี่หว่า กินเนื้อดิบแล้วกัน โอ้ใช้ จี ซีเยอะนะ
แม่งมาตอนกูไม่มีของเล่นเลย
เฮ้ยเนื้อดิบมันไม่ได้ช่วยวิ่งเยอะ
ก็ไม่มีแตกเลย
มีเยอะ
แม่งแม่งบอกว่ามันมาตอนกูไม่มีของเล่นนะโอ้ย ปากแซ่บเหลือเกิน ตุ่ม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  ไม่กูเนี่ยปากแซ่บไม่ได้เขา
แลกอะอะไรแลกอะไรวะ
โจะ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 
มีการลิงแลกซองครับ
โจะโจะโจะฮ่าฮ่า ก็ดอมกอด
สวัสดีครับผมเป็นเอเลี่ยนบุกโลกผมไม่ทำงานผมผม
มาดิลุงมาดิลุงมาดิลุง
หาของ
ลุงแอบแซ่บหรอ
หาของประทังชีวิต
แอบแซ่บหรอลุง ใจเย็นน้องเรื่องยิงเยอะเขาสั่นกันไว้หมดละ ปั๊บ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  มา มันท้อนะครับเฮียมีแต่ จี ซี ไม่มีดอลลาร์เนี่ย วิ ซองแอบแซ่บหรอซองแอบแซ่บหรอผมไม่เปลี่ยนเซตดีกว่า เซตนี้รู้สึก
โอ้โห
แม่ไม่แอบแซบเลย นี่เซตนี้ด้วยแอบแซบกว่าเยอะนี่นี่นี่
จังหวะนี้บัวขาวเข้าไปแล้วฮะว่าแต่หลังจากเสียบจังหวะนี้ต่อยไปฮะ
บัวขาว บัวขาวเข้าไปว่ะ
อุ้ยไอ้เย็ดเลยไอ้เย็ดเลย
ต่อยไปต่อยต่อยต่อยอัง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 
มา พรีเมียมก็ไม่มีหน้าตาเอ้ยไอภูมิมัน
อังอังอัง
ปืนอะไรวะน่ะ
น่าสงสารจริงๆ มาผมพร้อมละ อุ้ยลุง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 แอบแซ่บหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหรอ เออ ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีใครไหวอยู่แล้ว มาดิมาดิ หุยหุยปืนเลยวะนี่ไงโดนร้อยห้าสิบกูเซิง ร้อยห้าสิบกูเซิงนี่ไงนี่ไงนี่ไงร้อยห้าสิบตัวละครหมื่นแม่งโกงจริงว่ะทุกคนผมสมแล้วกับที่เขาร้องกัน อ๋อ ยิงไม่ตายหรอกแม่งเอ้ย เฮ้ยนี่มันเล่นเซนแล้ววะ ยิงไม่โดนหัวเลย
ไอ้ตัวละครหมื่นนะร้อยห้าสิบมาเล่นมั้งดิ
เอ้ยไม่ขอเงี้ย
มันเล่นร้อยห้าสิบอยู่พี่
ผมเป็นเอเลี่ยนบุกโลก
ผมเป็นเอเลี่ยนบุกโลกใครวะ
จังหวะ
ตัวละครหมื่นแม่งโคตรโหด เพราะว่าตัวละครหมื่นมันโกงมากนะครับแม่งโคตรอึดเลยดูจากที่ว่าเสียงเสียงในเซิร์ฟเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหแม่งอึดโพด โหกูเกลียดเสียงนี้ตัวเองว่ะแต่ผมก็ชอบพูดนะเป็นเสียงที่แบบกวนส้นตีนดีนี่ไง
เดี๋ยวพี่ป๊อปขึ้น
เป็นไงอะต้องให้เบิ้ลหัวนี่
อยู่ทำไมอยู่ให้ได้อะไร
เอออยู่ให้ได้อะไรใช่ มาดิลุง เอาดิลุง
จัดจัด
ตัวละครมึงโกงคนอื่นอะไรเงี้ยมึงเล่นตัวเช่าเพราะว่า
เออทำไมอ่ะอืมรวยโกงประเทศมาขนาดนี้ไม่รวยได้ไงอุ๊ย
ได้ของ
ไอฮาเดสไม่
ผม
ไม่ใช่นะ
ได้เล่นเซิร์ฟอ้วนนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ผมผมไม่มีของเล่นครับพี่
ไม่ได้โกงนะ ไม่ผมหมายถึงลุงข้างบ้านผมโกงตังเพื่อนบ้านไปเติมเกม
ผมไม่มีของเล่นขอโทษนะครับที่ผม
ไม่เกี่ยวนะครับ
ผมแค่มาหาของประทังชีวิตไปวัน
โอ้โหเสียงแม่งน่าสงสารสุดๆฮู้ เซ็ตห้าร้อยอุ้ยของเก่าเนี่ยหูตั้งแต่สองห้าหกศูนย์นี่เหี้ย โคตรแก่ ทิ้งเลย
อะไรก็ได้ยิงให้เจ็บขา
แค่ห้าสิบก็ไม่ใครเอาผมลงแล้วอะ ผมว่าผมไปซื้อเพชรเล่น roleplay ดีกว่าไหม
ฮาเดสมึงก็อย่ายิงพวกกูดิพวกกูจะเล่นกัน
จังหวะนี้บัวขาวเข้าไป
เพื่อผมไปเล่น roleplay มันจะ god ก็ไม่ใหญ่อะ
บัวขาวล่วง
หลายคนคงงง roleplay คืออะไรวะ roleplay มันคือแบบกล่อง on สี่ชั่วโมงใช่ไหม แล้วของ roleplay เนี่ยซึ่ง มันเป็นสำหรับคนงบน้อยนะครับแต่ roleplay มันมีราคาไง มันคือเซตหมื่นเซตอะไรของเซิร์ฟเวอร์ไออ้วนนะครับ แต่มันจัดมาเป็นใน roleplay สำหรับคนที่งบน้อยนะ
ไม่เข้าเลยสัตว์
ไม่มีใครไหวกับกู มันถึงก็พูดว่าไม่เข้าเลยอืม ก็บอกแล้วมีแค่ผงชูรสที่เอาไอ้ปุ่มลง น่าให้ยิงด้วยเดี๋ยวก็เล่นเซตหมื่นเซตแสนโอ้โห ตัวละครไอ้ปุ่มมันออฟก็อตนี่นี่น่าให้ยิงน่าให้ยิงโอ้โหแตก
เข้าไงวะ
เฮ้ยร้อยสิบแปด
เอาแตกเฉยเลยกูไม่น่าประมาทเลยผมว่าไปเล่น roleplay กันดีกว่าแบบนี้เหมือนไม่มีใครเนียผมเลยไม่มีใครไหวอืม ผมบอกแล้ว เพราะว่าพลังคนดูทำให้ตัวหมื่นอึดขึ้น นี่กล่อง roleplay เขาให้มาโคตรเยอะเลยครับ safe zone roleplay มีหรือเปล่า roleplay roleplay มีที่เปิดกล่องไหมถ้าไม่มีนี่ผมเคืองเลยนะ เพราะว่าเหมือนว่า roleplay มันจะเปิดโมโซ่ไม่ได้นะครับมันต้องแบบเปิดเซิร์ฟธรรมดาไม่ได้ไม่งั้นแบบเข้า roleplay ตบคนอื่นยับ มาใครไม่เนี่ยภูมิเนี่ยละ หักนิ้วพร้อม นี่นี่เตรียมเตรียมพร้อมสุดๆเตรียมพร้อมสุดๆหักนิ้วด้วย หักนิ้วตีนได้ไหมเอานิ้วตีนก่อนยกตีนขึ้นมาคนดูบอกเกินไปซัด อืมเกณฑ์ลงสนาม คนดูบอกถ้าตีนขึ้นมาที่ผมให้สามแสนไลค์เลยอ่ะเกินไปเปล่า น้อง
เหี้ยมีตัววิ่งบวกกันข้างนอก
เฮีย โหผมก็เล่น roleplay เยอะ ผมว่าต้องไปหา map หนึ่งหนึ่งหรือ map อะไรเปิดกล่องแล้ววะ
กูจะเอาดาบ
เหมือนว่า roleplay มันจะไอ้นี่ไม่ได้นะ
ตานเอาเปล่าร้อยห้าสิบร้อยเออตาน
วู้ roleplay เดือด โอ้ กอดกอด แต่ safe zone เปล่าเออเออผมเจอ safe แล้ว แล้วกูเกิดสักไกลเลยแม่งเอ้ย โหดูเขาเนี่ย roleplay กันดิ แม่งอิจฉาว่ะ
กูจะตายก่อน
โอ้โหมาดูคนรวยเปิดกล่อง roleplay กันนี่น้อง
ไม่ใช่ว่าสับสองแสนคนสร้างคุณอ่ะ
นี่ห้าสิบกล่อง
ตาย
อุ้ยแลก item อุ้ย
ร้อยสิบโอ้โห มีรองเยอะขายครับ
มันไม่ต้องมันน่าจะเป็นของฟาร์มทำตัวทรง ปุ๊บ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  มาดูกันว่า roleplay ไหนโหดสุด ปุ๊บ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 เหมือนจะเป็น อาร์ จี บี ป่ะ อาร์ จี บี เก้าสามอุ้ยนี่เก้าห้าใส่ เก้าสิบ เก้าสาม ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเก้าสี่อึดกว่า มึงยังไม่ออกปืนเลยเหรอ ไม่ออกปืนหน่อยเหรอ
ขายครับผม สองเจอก็มีขายครับ
อุ้ยกระเป๋า แต่เป๋าก่อนเก็บก่อน ของเยอะ โอ้ เบื่อรวย ไอ้เหี้ยใส่ roleplay ร้องรวยเดี๋ยวกูทุบ
ที่สามปี
ผมบอกเลยนะถ้าเซตเนี้ยไม่ใช่ roleplay นี่หรือเผื่อๆเป็นแสนอะแล้วเห็นเซิร์ฟไปอ้วนขาย อาร์ จี บี หลักเกือบครึ่งแสนอะ
มีสองแสนก็ฟังมันดีเสียง
แม่งแพงเหี้ยอะไรวะงง ปั๊บปั๊บปั๊บปืนล่ะพ่อ
หลังว่ะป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 ะ
ไม่ drop ปืนเลยไง หัวหมู เหี้ยหัวหมูก็เหมือนจะไม่ drop นะครับ มันก็จะไม่มีหัวหมูหรือเปล่าวะ
มีร้อยสิบขายครับผม
drop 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 drop
สองเจอมีขายครับ
drop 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 เราต้องหาวิธีเอาปืนก่อนนะเว้ย
หาเดสมานี่
เพราะตอนนี้ผมเหมือนผมจะไม่มีปืนไง
สโนไวท์เนี่ย
ปืน
คนคนคนในคนแรมา
อาร์ จี บี แลบ็อกแลบ็อกกล่องทองลองเปิด roleplay ใช่ไหมนี่กล่องสุ่มอาวุธ roleplay ผมไปดูว่าผมมีหรือเปล่า กล่องสุ่มอาวุธ เขาได้ให้มาไหมไม่ให้นี่กูเออเฮียมันกระด่าเลยเขาให้มาไอ้ภูมิมึงคิดไปเองอุ้ย วี เอส โจโจโจ
สองคนนี้ใครจะตาย
โจโจ โจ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 มาดูกันครับว่าอันนี้หกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยน่าจะดี แปดร้อย
ดีแดงม่วงว่ะกูเห็นสลับโอ้
มีใครให้มากกว่านี้ไหม มีใครให้มากกว่านี้ไหมเหมือนจะไม่มีนะ
ยเจ็บ
เก็บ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  มาดิ
ใส่ทุกเม็ด
ใครไม่เนียภูมิเนียละ
ก็ยังไม่ตาย ถึงหมด
เก็บก่อน
ด้านนอกตายแล้วเนี่ย
โจโจซื้อของก่อน ผมพร้อมบวกละ
โอ้ยังไม่รู้จังหวะด้วยนะรู้จังหวะของตัวจ็อกเกอร์
นี่ อู้
ไม่สุดท้ายแล้วตอนสุดท้ายแล้วเว้ย
ซื้อไปเลยครับ ดี เอ็กนี้โคตรดี อุ้ย ดี เอ็กกินดีกว่าอีกนะเนี่ย
สุดท้ายแล้วเว้ย อ่าเดิมพันเลยเดิมพันตายไป
เออเดิมพันกันเลยว่ะเกินไปหรือเปล่า มา
โอ้
ปกติ ดี เอส ทอมันดีมากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ไออ้วนเนี่ยใครไม่อ้วนไออ้วนละ
กูยังไม่แตก
เอาไปแค่สิบสองพอเปลือง
เฮ้ยยังไม่แตกอ่ะยังไม่แตกโคตรเก่ง
อุ้ย วี เอส เอส แอลพี
ที่เขาเสือผ่าน
โอ้โหผมใส่หัวไปสองเม็ดไม่แตก
อู้
ยิงซ้ำอีกเม็ดนึงตาย
เฮียใช้แม็กแอลพี ด้วยนะ แม่งไม่ใส่แม็ก วี เอส ธรรมดามันบอกมันคันปืนกูดีขนาดนี้มึงใส่วีเอสธรรมดาเกินไป
ไอ้ยกูขอขอหัวได้ป่ะใครได้หัว
วี เอส เอส แอล พี
ยิงหัว
ขอหัวหน่อยดิ
แอล พี
โอ้ยิงแต่มือขอหัวหน่อยใครได้หัวเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
โย
โอ้ถามจริง
ไม่ได้กูดูไม่ทัน
โอ้ยเหี้ย
โอ้ถามจริงดิแพงขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ดูแม็กกระสุนไม่ทัน ดูด้วยยาแม็กเทียบเลยเนี่ย
เฮียเกินไปเปล่า
เล่นแหนบหลอยไม่ใส่ดีกว่า
มาดิไอ้ภูมิเนียละ
จานของจานอะไรหลอยอยู่น่ะ
ไอ้ภูมิออกไปละ
ปับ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 
อ่ะแดงไอ้สัตว์ เฮ้ยเอาบ้อง
มาดิมาดิ
เหี้ยมือ แดง
มาดิจ้าเอ้ย
กูเปิดเองมากูเปิดเองกูถือสองแสนนะ
เอ้ยแม่งถือซองแฝดว่ะเดี๋ยวกูทุบ ขึ้นมาสองชั้นกันดีกว่า
เออสองแสนมามา
นี่สองแสน
เออนี่มา
มาดิ
มูลค่าบ้านนะ
คุณแม่งตามว่ะ
เออมีคนหลอยกูอ่ะ
ว่าว่าว่า
แม่งย้ำว่ะ
กูไม่แตกหรอก
แม่งย้ำแขนว่ะ
ว่าว่าว่า
มาดิมาดิ
สวยสวย
แตกแตกไอ้สัตว์ล่วงเลยกู
อุ้ย auto ได้ด้วยนะ auto ได้ด้วยนะครับ
บนหลังคาบ้านนะบนบ้าน
เออกูบอกแล้วกูโดนหลอยมา
นี่ไงนี่ไงมาดิ เฮีย roleplay ก็ไม่มีใครไหว
กูเอาสองแสนตัวเองไม่ต้องกลัว
อุ้ยสองแฝดมาว่ะ
ปับปับปับ
สองหมื่นไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์ล่วงเลย
บนข้างบนมันยังอยู่ข้างบน
ใครวะชื่อคุ้นคุ้นว่ะ
เดทนี่
มาดิ
ไม่ใช่อาร์เอส
ใครอะ
เอ๊ะกูรู้กูรู้น่ะ
เอ้ยกูรู้เฉย
ไม่
นี่ไงรู้เหรอรู้เหรอ รู้เหรอเนี่ยออกมาดิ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 พี่รอเซิงอยู่น้องเซิงไม่อ้วนไม่มีใครไหวกับผมจริงๆว่ะทุกคนดู
แต่เก็บถ้าเก็บตัวทันนี่ก็ดีใจอยู่แต่มันเก็บอะไรไม่ทัน
คนเขาบอก ไอ้เหี้ยใครไปไหวก็มึงตัวละครมึงโกงขนาดนี้ เหี้ยแน่นอน โกงได้ต้องโกงอยู่แล้ว
ตายเป็นเบื่อ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยผมโดนอะไรยิง
โอ้โหใครว่า
แรงไปหรือเปล่า
ขายแล้วสิบทองเจอครับผม
อุ้ย อุ้ยไม่น่าออกมาเลย
โอ้ในที่สุดก็ไปเข้า
เกินไป
ชนแล้วครับจังหวะนี้เขาชนกันแล้วนะครับผม
โอ้โหไอ้ภูมิจะไม่ไหวครับ
แล้วเอาแล้วหมูหัวหมูหัวหมูมันต้องหัวหมูสิหัวหมูสิ
เอาแล้ว กูรอเก็บ
ไอ้ภูมิไม่ไหว โอ้โหแค่แล้วเนี่ย
เอาแตกครับโง่แตกแบบโง่โง่ครับผม
หู
โอ้
ครับ
แตก
ผมไม่น่าออกเลยว่ะ
ไอ้เนี่ย
ไว้อีดอกเพนตาย
แตก
ผมไม่น่าออกเลยจริงผมบอกเลยมา ผมเก็ตละไอ้เฮียกูนึกว่าไม่มีใครกล้ากับกู ออกไปตายโง่ๆมาดิพวกมึงแซ่บหรอ รอบนี้ผมใช้ที่เอ็กเขียว เซลมากดของทีเดียวได้ไหม หัวเซลไม่มีละไอ้ภูมิเล่นเป็นหัวอะไรดีวะเนี่ย เอามีเออ ไม่ต้องงี้ แต่ผมมีปัญหาเดียวคือเซิร์ฟไอ้อ้วนครับ มีกระสุนนั่นพี่อะไรแย่ๆครับเอ้ยกดได้เทียเยอะงี้ก็แจ่มดี ดีเอ็กเขียวไปเลยเอาไปเลยยี่สิบนี่ เอาไปเลยทีเดียวโกโจสาว ลาแตกเขาได้ด่าว่าลาวโอ้โหของจองกันอีกโคตรก๊อต เฮียไอ้ภูมิมันเกินไปหรือเปล่า จุ๊บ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 โลไม่ต้องถ้าคล่องก็เปิด เฮียเดี๋ยวนี้ชอบพูดของจอง ของจองไม่ได้ช่วยกูเก่งขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะสวดมนต์ท่องคาถาขอให้เม่นก่อนอืมคาถาอะไรนะมันท่องว่าอะไรนะ จงแข็งจงอะไรของแม่งก็ไม่รู้ ต้องให้มันมาท่องให้ฟังนะแต่ผมท่องไม่ได้ ผมไม่ต้องแค่คาถาผมใช้คำว่าทับก๊อตก็พอ โอ้ย ยืดเส้นยืดสายรอเนียก่อนใครไม่เนียภูมิเนียละ ผมว่าทุกคนชอบคำนี้ เห็นชอบพิมพ์กันจังเลยใครไม่เนียไอ้ภูมิเนียละ มาแล้ว
ศิลปะที่รถพ่อมึงตาย
หู ดูก็ด่ากันดิ มาดิเออ เฮ้ย เหมือนใช้แม็ก วี เอสโกไม่ได้ว่ะ
กลับมาอีกแล้วเปลี่ยนแดงมาอีกแล้ว
เออแดงมันแพงเหรอวะ
เปิด
อยากรู้ ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเซิร์ฟนี้แดงมันแพงหรืออะไร ผมมีหน้าที่เล่นผมก็เล่นไป
ฮัลโหลครับพี่ฮาเดสครับจี้น้องหน่อยครับพี่ฮาเดส
พี่ฮาเดสเฉย
พี่ฮาเดสฮะจี้น้องหน่อย
พี่เองฮาเดสน้องไอ้ภูมิขึ้นบ้านละถ้าไอ้ภูมิขึ้นบ้านไม่มีใครไหวบ้านนี้ไอ้ภูมิจอง อย่ามองนะนินทาบอกเลย มาดิพวกมึงเยอะโอ้โหแม่งโคตรเยอะ
ฮาเดสก็มาเหรอเนี่ย
เฮียเป็นร้อย นี่ไงแตกไปหนึ่งอีกแตกไปหนึ่ง มันมันไม่ไหวไงภูมินะพูดจริง อุ้ย
ฮาเดส
อุ้ย
ไอโดนัท
ไม่มีใครไหวกับภูมิครับผมบอกเลยไอ้ภูมิมันคือโนหนึ่ง
ไอโดนัทสามตัว
ออฟกอดออฟเยียโอ้โหไม่ไหวแม่งโคตรเยอะ
อ้าวแตกโง่
เฮียผมยิงมันตายนะแต่ผมโดนแบบลุมเซิงอะ แต่ผมบอกเลยนะว่า roleplay แม่งมันมากเลยนะ ถ้าผมมีไอแตมน้อยเอ็ก
ปืนแล้วนะ
ตายตายอย่างหมาตาย
ผมน่าจะไหว เฮียป่าแม่งโคตรแซบ
ใจเย็นใจเย็น
ดูมันบอกผมนี่ผมตายยังหมาโอ
ฟังนะตายตายใครเนี่ยใครเนี่ยค้นนี้ใครวะบอกดิชื่อม้า
ยี่สิบวอหาซื้อสายเติมสามเซตครับ
มึงเยอะแบบนี้ใครจะไปไหว
มีอยู่
พ่อ เฮียใครจะไปไหวกับพวกมึงเนี่ย
สองเซตเอาหรือเปล่า
โอ้
ไม่
เอาสาม
ขายได้
บ้านจูผมแม่งโอ้โหพวกมันโคตรเยอะเลยนะ
เซตอะ
เอาปะ
ต
มี
โคตรเยอะจริงๆนะ
าย
มีร้อยสิบขายเนี่ย
ว้าวอีดอกเคนเอามาแจกเรื่อยๆเลย
ตา
เยอะ
วะ
ย
จัดอะ
ใจน่ะ
เซ็ตมันแพงเหรอวะ
ยี่สิบวอหาซื้อสายเติมสามเซตครับ
มีอยู่เซตหนึ่งสิบวอล
ผมไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่า
ห้าวอลก็ได้เอาดิหมดราคาแล้ว
โจโจมา
เฮ้ยพี่มันสุดยอดเลยว่ะห้าวอ
เฮียตัวหมื่นแม่งไม่โหดแล้ววะ พอมาอยู่กับกูเนี่ย
เล่น
อยู่คนอื่นก็โหดนะอยู่กับไอ้ภูมิไม่โหด
ยี่สิบวอหาซื้อสายเติมสามเซตครับ
ผมเปิดก่อน
เอาร้อยห้าสิบปะล่ะ
โจโจมา
ไม่เอาไม่อยากได้
หาปืนเพิ่มก่อน โจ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 อุ้ยได้แดงละเออได้ของก็พอ
ขายของเจอครับ ขายเจอครับผม
ยี่สิบวอหาซื้อสายเติมสามเซตครับ
แค่ได้ของก็พอ
อเวนเจอร์ครับผม
ปุ๊บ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 อุ้ยไอ้เหี้ย เอฟ สิบ ไม่ได้ลืม มา มันว่ะ
พี่อาร์ได้แตกไอ้ตัดกี่เซตแล้วนะ
มันคิดว่ากูคือฮาเดสเซตนี้มันแพงมากเลยเหรอ
ใช่เหรอ ใช่ใช่ฮาเดสเหรอ
กี่เซตนะ
ไปสองเซตแล้ว
เออ ไม่ใช่อาร์เดสเปล่า
ปะ
เอาไอ้ตัดฟักแตง
ใครวะเอามาแจก
เฮียโคตรเยอะ เซตนี้แพงเหรอเซตละยี่สิบเหรอหรือเซตสามสี่ร้อยไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อุปตาประตู ประตู
เขาให้กูมาเล่นกูก็เล่น มาดิ มาดิตัดสังขึ้นแม่งเลย กระสุนมันแพงนะผมบอกเลยเซิร์ฟไอ้อ้วนเนี่ย อุ้ยเอาค้าง
เอาไอ้เหี้ยแตกอีกแล้วไอ้ซัส
เอาแต่ โอ้โหโง่จังอะครับทำไมเขาโง่อย่างนั้น
เอา อันนี้ผมไม่ได้กาดนะเว้ยมันกระตุกแตกจริงนะเว้ยดูดิ
ทำไมโง่จังอะครับ ทำไมผมเล่นดีกว่ามั้ง
แตก
เขาจะเปิดของอ่ะแต่อะ
โอ้โห โอ้โหเด็กเซิร์ฟนี้แม่งปากแซบว่ะ
ฟันแม่งเลย
มันมันพูด
ไป
ยี่สิบวอหาซื้อสายเติมสามเซตครับ
เกินไปหรือเปล่าวะ
หนึ่งเซตเอาดิ
แต่แต่ผมว่ามันเป็นเซิร์ฟที่แบบ
หนึ่งเซตสิบวอลปะล่ะ เราห้าครับสาม
คือมันเด็กปากแซบเยอะดีอะชอบ
แถมตัวให้เอาปะล่ะ
ใครคืออีเพนวะ ถ้าใครรู้ว่าอีเพนคือใครคอมเมนต์ทีนะเว้ย
เฮ้ย อีเพนไลฟ์ไลฟ์สดเปล่า
มันพูดว่าอะไรวะอีเพนอีเพน
ไม่เอาเอาออกมาเล่นแปลว่ามันเลิกเล่นละ
เฮ้ยอร่อยเอาแดงมาแจกอร่อยจังเลย
ใครคืออีเพนวะ ไปเก็บจุ๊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 บใคร
เลิกเล่นแล้วเนี่ย
มันจะเลิกเล่นแล้วเหรอ
คืออีเพน ไป
มาเอาไม่เอาแดงออก
ไปตัวไหนอะแดง
เวียดแดงมันหาง่ายจังวะ
มาเรื่อยๆหรอก
หรือว่าป๋าให้มาสตรีมไม่รู้อ่ะบันแม่งหมดเลยแต่
ไปมา
เฮ้ยมึงฟัน
ไอ้เนี่ย
stream
ทำไมอะเฮ้ย
มันมันไม่เอาแดงออกมาเรื่อยๆ
เอาแล้วแต่เอาไม่ไม่
โจ
หรอกเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เออ
เอามาแจกไม่ก็เอาไม่ก็เลิกเล่นอ่ะสองอย่างอ่ะ
แดงมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ทำบ้างเนี่ยจะเอาแดงออกมายิงออกการล่ะ
ฮะ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอกูเปิดสามกล่องได้นะ ฮะของมันดีขนาดนั้นเลยไง ใช่ไหมกล่องมันเท่าไหร่เอง โอ้เยี่ยหมื่นหมื่นหนึ่งเลยอ่ะอุ้ยสามสิบเพชรเลยนะแพงนะเฮียโทษโทษ
คุณคุณน่ะ
ยี่สิบว่าซื้อสายสายเติมสามเจ็ดครับ
โอ้ยเฮีย อีเพนมึงแจกเยอะไปแล้วนะ
มันคือเซตอะไรวะ
เซตละสามสิบน่ะอีเพนน่ะที่ดูเองน่ะ
ฮะ มันไปเอามาจากไหนวะดีวะ
ดูด้วยไปละ
ไหนวะมันแจกอยู่ไหนวะดูดิ
เนี่ยไอ้ยีไอ้เหี้ยเนี่ย
อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไหนไหนไหน
ใส่มันใส่มันใส่มัน
เซตเนี้ย มันลุมผมเยอะมากกันด้วย
อย่าด่าเย่เพนกูไม่ชอบ
ดูดิ ดูแม่งลุมเซิงกูดิโอ้เฮีย เกินไปหูมันยิงไปเพียงมืด ปุ๊บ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  โอ้โอ้ช่วยหลบหน่อยสิ นี่ไงหัวทุกเม็ดแตกไปหนึ่งเออนี่ใครว่ากูแจกนี่กูแจกของเด็กๆโอ้
เอา แตกเฉยเย็ดเจ๊ เอา
ไม่สักว่าจะแตกเลยอย่างน้อยผมก็ยิงแตกนะก็
สองแสนเข้าบ้านด้วย
ผมว่าผมไปแค่นี้ด้วยผมไม่ไหวจริงนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้และอยากมาเล่นเซิร์ฟไออ้วนนะผมบอกเลยว่าเซต
ระวังนะระวังนะ
roleplay แม่งยิงอย่างโคตรมันก็ไปตามผมได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เล่นด้านล่างตามมาก็รับของเยอะนะ roleplay ก็แค่ on เวลาก็รับไปเลยนะก็ใครตามผมมาก็อย่าลืม ไป on เวลาแล้วก็แชร์กลุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย